สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะในช่องของ Archita Station ค่ะ และนี่นะคะก็คือหัวข้อของการ haul ขอเห่อนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามชินใน IG หรือว่า Facebook เนี่ยอาจจะเห็นเลยนะคะว่าชินคงอัพรูปอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวอยู่ไทยแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเวลาที่ชิกลับมาแบบนี้ชิจะรีบทำ haul เลยเพราะว่าชิจะได้รีบแจกจ่ายของไปที่คนที่เราซื้อของมาฝากให้เนาะก็จะได้เก็บทุกอย่างให้เข้าที่ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเสื้อตัวที่ชิใส่เนี่ยก็เสื้อที่ใส่กลับมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยชีช็อปเครื่องสำอางมาน้อยมากนะคะเพราะว่า Q Place เนี่ยก็มีจัดเครื่องสำอางให้บางส่วนนะคะแล้วก็ที่บ้านตอนนี้นี่คือแบบเครื่องสำอางแน่นทะลักมากแล้วเนี่ยก็เลยเน้นไปทางของกินมากกว่าแล้วก็สายแฟชั่นเนาะเอาละค่ะแล้วก็มาดูกันก่อนที่จะขึ้นเครื่องเลยนะคะก็ได้จากอันนี้มาทาง Disney Thailand ให้มานะคะก็คือเป็นหมอนรองนะคะเวลา นั่งเครื่องบินใช่ไหมก็จะได้แบบหลับได้ อย่างนี้สบาย แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นหมอนที่ข้างในก็จะเป็นผ้าห่มนะคะ แล้วก็เป็นลายเจ้าหญิงเบลด้วยตื่นเต้นมากแบบอยากให้หนังเข้าเร็วๆนี้แล้ว คืออยากดูมากๆเลยนะคะ ของอีกอย่างที่เขาให้มานะคะก็จะเป็นรองเท้านะคะ อันนี้เป็น slipper ใส่ที่บ้านน่ารักมากทุกคนคือมันน่ารักมากเลย อันนี้ชีใส่ที่เครื่องไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เอามาใส่ที่บ้านเลยเนาะ <laughs> สำหรับใครที่ดูการแต่งหน้าที่ญี่ปุ่นอาจจะเห็นว่าชีใส่เจ้าหูหมาตกตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยชีซื้อมาจากดิสนีย์เหมือนกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ผ้าขนหนูนะ คือด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยชีแบบบ้าออกกำลังกายมากเลยนะคะ ก็คือเล่นโยคะนั่นเองก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดว่าเราซื้อผ้าขนหนูที่น่ารักมาเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากจะออกกำลังกายมากขึ้นก็ได้นะคะชีคิดอย่างนี้ตลอดเลยนะคือจะบอกว่าดิสนีย์เนี่ยเขาให้ถุงมาเยอะมาก ซื้อมากี่ชิ้นเขาก็จะให้ถุงมาตามจำนวนชิ้นที่เราซื้อเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบว่าพวงกุญแจ Star Wars นะคะด้วยความที่พี่ชายของชีเนี่ยบ้า Star Wars มากเลยชีเห็นแล้วก็นึกถึงนางก็เลยซื้อมาให้เป็นของฝากอะไรอย่างนี้เนาะนี่อันนี้นะคะก็คือแบบที่รัดผมที่เป็นลายมิกกี้อ่ะชีคิดว่าถ้าเกิดว่ามัดดังโงะแล้วแบบมีมิกกี้โผล่มามันต้องน่ารักแน่เลยนะก็เลยได้มานะคะเป็นแบบว่าที่รัดผมลายแบบมิกกี้เมาส์อะไรอย่างเงี้ยชีซื้อมาทั้งหมด 5 อันด้วยกันนะคะคิดว่าจะเก็บไว้ใช้อันเดียวแล้วก็แจกเพื่อนๆในเพจนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ฝากติดตามใน Facebook Page ด้วยนะคะชื่อ Archita Station นะชื่อเดียวกับใน YouTube Channel เลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะก็คือกาจะปองนั่นเองค่ะซึ่งกาจะปองเนี่ยก็จะเป็นไข่ที่เราแบบไปหมุนๆเอาเหมือนประมาณแบบถ้าเกิดว่าเป็นประเทศไทยคือหมุนที่ได้แหวนทรงละ10 บาทอะไรประมาณนั้นนะแต่กาจะปองเนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาอยู่ด้านในนะซึ่งมันก็จะมีคอลเลกชันที่ไม่เหมือนกันนะคะคือตอนนี้ชิบ้าฟูจิโกะมากๆเลยแล้วก็แบบชอบเอามาเกาะแก้วคือรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะคะซึ่งมีฟูจิโกะด้วยนะคะแล้วก็มีวันพีซแล้วก็มีชินนามอนนะคะน่ารักมากนะคะตรงนี้นะคะที่ไม่ซ้ำก็มี13ตัวนะคะแล้วก็มีพวกในไข่อย่างนี้ที่แบบชี้จับมาเราได้ซ้ำนะคะก็เลยคิดว่าจะเอามาแจกเพื่อนๆในเพจเหมือนกันเพราะชีชอบอ่ะแล้วก็คนที่ได้ไปก็น่าจะฟินนะเพราะว่ามันน่ารักอ่ะคือชีซื้อมาเป็น magnet นะคะซื้อมาติดตู้เย็นที่บ้านเพราะว่าที่บ้านชีเนี่ยสะสมแบบเวลาไปเมืองต่างๆใครไปต่างประเทศก็จะซื้อแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสัญลักษณ์ของประเทศนั้นๆหรือว่าเมืองนั้นๆเนี่ยมาแปะที่ตู้เย็นนะคะซึ่งชีก็ซื้อมาเป็นภูเขาไฟฟูจิอันนี้เลยอันนึงอันนี้นะคะเป็นแว่น Ray-Ban นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นของพี่นัทนะคะขออนุญาตพี่นัทแกะให้เพื่อนๆดูนะคะพี่นัทโอเคนะจะบอกเลยว่า ไลน์หาพี่นัทซึ่งพี่นัทไม่ตอบชีก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าพี่นัทไม่ตอบชีจะซื้อไปแล้วพี่นัทไม่เอาชีเอาเองก็ได้ปรากฏว่าพี่นัทเอาค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นถุงนี้เลยซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องสำอางที่ได้มาทั้งหมดในทริปนี้ที่ซื้อมาเองนะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยรู้สึกไม่อยากได้อะไรเลยด้วยความที่แบบเพิ่งไปเกาหลีมาเมื่อ2เดือนที่แล้วด้วยแล้วก็ช็อปจัดเต็มกันไปแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่รู้จะซื้ออะไรดีโอเคก็มาดูกันเลยว่าได้อะไรมาบ้างนะสำหรับอันแรกเนี่ยเป็นมาสคาร่าเจ้าหญิงนะคะจริงๆอันนี้เนี่ยก็มีขายที่ไทยเหมือนกันแต่ว่าคือชีชอบมากแล้วก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ากันน้ำแบบ 100% จริงๆคือกันแบบกันสุดๆนะทุกคนไปว่ายน้ำก็ไม่หลุดเนี่ยอันนี้คือดีมากก็จะมีอันนี้คือมันเหมือนเป็นแบบที่ปาดให้ผมมันแบบเรียบนะคะซึ่งตอนนี้ชีก็ปาดอยู่ด้วยความที่ชีเป็นคนที่แบบลูกผมเยอะมากแล้วลูกผมมันก็จะชี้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 อะไรอย่างเงี้ยชีก็เลยใช้ตัวนี้ในการแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันทำให้ลูกผมของชีมันเอาอยู่จริงๆนะแต่ว่าก็ต้องไม่สระผมด้วยนิดนึงนะ <laughs> โอเคค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยอันนี้ซื้อมาฝากเพื่อนๆนะคะเป็นที่ดัดขนตาของชิเซโดนะคะซื้อมา2อันซื้อมาแจกในเพจนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ไปติดตามได้นะคะชื่อเดียวกันใน YouTube เนี่ยแหละเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้อันนี้เนี่ยซื้อมาแบบขำๆนะคะซื้อมาตอนแบบมาร์คผมมาร์คอะไรอย่างเงี้ยก็ติดไว้นะคะเป็นสีดำอย่างนี้ง่ายๆธรรมดานี่แหละจริงๆอันนี้เนี่ยจะเป็นพับของชิเซโดซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าพับของชิเซโดเนี่ยดีมากดีแบบทุกคนควรมีเพราะว่าคือด้วยความที่แป้งฝุ่นกระปุกเงี้ยไม่ว่าจะเป็นของ Laura Mercier เงี้ยก็ไม่ให้พับมาฉะนั้นชีจะหาซื้อพับเองที่แบบราคาถูกและดีนะคะก็วันที่2ที่บอกว่าชีไปนอนพักที่ Disney Hotel ใช่ไหมคะก็เลยจิกไอตัวนี้มาจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบที่ใส่สำลีที่ใส่แบบ cotton bud นะคะแต่ว่ามันเอากลับบ้านได้ชีก็เลยเอากลับมาจะบอกว่าชีเอากลับมานี่ถือว่าเอากลับมาน้อยแล้วนะเพราะทุกคนเนี่ยเอาแบบแปรงสีฟันยาสีฟันหมวกคลุมผมไม่ว่าจะเป็น slipper ใส่ที่โรงแรมทุกคนเอากลับมาหมดเลยแต่ว่าชีแบบไม่ได้เอากลับมาเลยค่ะไม่ว่าจะประเทศไหนจริงๆจะต้องช็อปแบรนด์นี้เพราะว่ามันถูกจริงๆนะคะแล้วก็ของบางอย่างเนี่ยที่ไทยไม่มีนะคะแล้วตัวนี้ได้มาเป็นเสื้อแบบง่ายๆเลยนะคะเป็นเดรสอย่างนี้เลยได้ sport bra มาด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยชีเห็นแล้วว่ามันมีขายที่ไทยแต่ว่าที่ไทยเนี่ยมันไม่มีไซส์นี้นะคะชีก็เลยไปซื้อที่ต่างประเทศเอาก็ได้แล้วก็ราคาถูกกว่านิดนึงนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เอาไว้ใส่เล่นโยคะนะคะก็อันนี้ซื้อเป็นแบบว่าบิกินี่มานะคะแบบมันไม่ใช่บิกินี่แต่แบบมันคือแบบกางเกงออกกำลังกายอ่ะมันน่ารักดีนะขอโชว์นิดเดียวพอนะคะเพราะว่ามันน่าเกลียดเนาะแล้วก็อันนี้นะคะเป็น choker ที่ซื้อมา3อันน่ารักมากมายนะคะชีพยายามจะหาลายที่มันไม่ค่อยมีขายตามพวกเจเจกรีนอะไรอย่างนี้มาเนาะมันจะได้แบบแปลกๆบ้างนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเป็นแว่นซึ่งแว่นเนี่ยอันนี้ชีแกะใช้ไปแล้วนะคะแว่นอันนี้คือแบบเฮ้ยใส่แล้วมันเท่มากทุกคนดูดิเท่ป่ะชีชอบมากชีว่ามันดูแบบมันดูแพงแต่จริงๆมันคือไม่แพงเลยประมาณ200บาทนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากให้ชีเปิดกรุแว่นตานะคะบอกกันมาได้เพราะชีมีแว่นตาเยอะมากนะแต่อันนี้เป็นเสื้อยืดซึ่งน่ารักมากทุกคนถ้าเกิดว่ามีขายที่ไทยไปซื้อค่ะมันน่ารักจริงๆคือแบบมันเป็นช่องใหญ่ๆดีแบบเชือกมันใหญ่ดีนะคะแล้วก็เป็นเสื้อยืดง่ายๆแบบนี้ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะอันนี้ซื้อมาฝากคุณแม่นะคะเป็นเสื้อคลุมสีเนื้อซึ่งชีคิดว่านางน่าจะชอบแน่ๆก็เลยซื้อมานะคะเป็นอย่างนี้อันนี้เนี่ยชีซื้อมาแจกแฟนเพจนะคะจะเป็นอันนี้เลยจะเป็นเซตที่แบบมีหวีนะคะแล้วก็มีหวี2อันแล้วก็มีกระจกด้วยชีว่ามันแบบน่ารักดีกุ้งกิ้งดีนะคะก็เลยซื้อมาแจกเป็นแบบของติดไม้ติดมือเนาะที่ลืมบอกไปทุกคนคือเสื้อที่ชีใส่ตอนนี้ชีก็ซื้อมาจาก Forever 21 นะคะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้พูด ก็มาดูที่ Nike บ้าง Nike เนี่ยได้มาอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกางเกงออกกำลังกายค่ะ ซึ่งเป็นขา3ส่วนอย่างเงี้ย แล้วก็ชีชอบที่ว่ามันมีเขียน Nike ตรงเนี้ยค่ะ มันมีเขียนว่า Nike Pro นะคะ แล้วก็เป็นขา3ส่วน มันแบบใส่สบายๆ ชีแบบโอเคมาก ก็มาจากแบรนด์ Resca นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ชีชอบ เป็นกางเกงวอร์มสีเขียวขี้ม้าอย่างนี้ แล้วก็มันจะมีขอบอย่างเงี้ย ชีว่ามันดูแบบก็มีความฮิปฮอปนิดๆนะคะ ก็เลยได้มานะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ GU นะคะ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่เจ้าของเดียวกับ Uniqlo นะคะ แล้วก็ขายราคาถูกมาก นี่จะเป็นเอี๊ยมสีดำอย่างเงี้ย น่ารักมากเลย ชีคิดว่าชีคงแบบได้ใส่แน่นอนเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ย เป็นไง ดูแบบแบ๊วๆ ชีเป็นคนชอบใส่เอี๊ยมนะคะ ชีว่าแบบมันทำให้บุคลิกของเรามันดูแบบน่ารัก มันดูเด็กขึ้นด้วยนะคะ มากันแบบจัดเต็มจริงๆค่ะ นั่นก็คือ ขนมนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเยลลี่ทั้งหมด ถุงนี้เนี่ยชีซื้อมาในราคาประมาณ 9,000 เยนนะคะ ก็ตกแล้วประมาณเกือบๆจะ 3,000 บาทค่ะ ยังมีอีกนะคะ อันนี้เนี่ยซื้อมาจากซุปเปอร์ที่ดองกี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลย ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยชีซื้อมาเหมาแบบเหมาหมดแผงจริงๆ คือมันอร่อยมาก คือเพื่อนชีเคยซื้อมาฝากแล้วแบบเยลลี่มันจะแบบหนึบๆ แต่เป็นหนึบๆที่แบบมันไม่ติดฟันนะทุกคน แล้วแบบมันอร่อยมากจริงๆนะคะ ซึ่งชีก็เหมามาหมดเลย คือถ้าเกิดว่ามันมีเยอะกว่านี้ชีก็จะซื้อมาเยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามันมีเท่านี้นะคะ เนี่ยเป็นปลาหมึกวาซาบินะคะ อันนี้ซื้อมาจากหมู่บ้านน้ำใส ซึ่งคือมันอร่อยจริงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทาโร่งาที่แบบฮิตกัน ซื้อมาให้ปะปามามานะคะ แต่ว่ายังไม่จบเท่านี้นะคะ ในส่วนของขนมมีอีกค่ะ คงมีอีกนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยชีซื้อมาจากที่ airport นะ ขากลับเนี่ยชีกลับที่ฮาเนดะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าในนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ ขอยืนนะคะ เพราะว่ามันหนักมาก นี่ก็จะเป็นลอยส์นะคะ ซึ่งอันนี้มันเหมือนเป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็เคลือบข้างในด้วยช็อกโกแลต ซึ่งมันอร่อยมาก ชีก็เลยซื้อมา 3 อันนะคะ แล้วก็ด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นลอยส์ที่เป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกล่องเงี้ย สีน้ำเงินจะอร่อยสุดนะคะ เป็นรส original ซึ่งชีก็ชอบมากๆเลยนะ มีโตเกียวบานาน่าอีก 4 กล่องด้วยกันนะคะ จะมีแบบรสที่เป็นรสแบบคาราเมลอย่างนี้ 2 อัน แล้วก็จะมีนี่ เป็นรสโตเกียวบานาน่าเลย 2 อันด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพายปลาไหลนะคะ ซึ่งมันอร่อยมาก อันนี้คือไกด์ให้ลองชิมนะคะ แล้วชีก็เลยจัดมาด้วยนะคะ อร่อยดี ซื้อมาฝากป๊าป๊าเพราะว่าป๊าป๊าชีเนี่ยชอบกินกาแฟตอนเช้านะคะ ก็เลยจัดตัวนี้มาให้ป๊าป๊าด้วย เป็นขนมทาโร่งาอีก 3 อันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแบบที่บ้านชีชอบมากจริงๆ ก็เลย ซื้อมาให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะชีได้จัดของด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งจะเห็นเลยว่าของส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขนมซะมากกว่าเนี่ยคือแบบ 70% เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งพอจัดของแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีของบางอย่างที่หลงลืมนะคะคือไม่ได้พูดไปเนาะก็จะมีเป็นอันนี้ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบซองสุญญากาศค่ะ เวลาที่เราแบบใช้ตัวนี้แล้วก็ใส่เสื้อเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้แบบมันสามารถบีบอากาศมันออกมาได้เนี่ยซึ่งชีคิดว่ามัน work มากถ้าเกิดว่าใช้ไปต่างประเทศนะคะก็เลยได้เจ้านี้มาด้วยนะคะคือพูดไม่ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นนี่คอลเลกชันจาก Beauty and the Beast นะคะจาก Pure Place นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูในไลฟ์กันแล้วเนี่ยก็อาจจะเห็นเลย แล้วก็กล่องอันนี้นะคะชีมีแจกใน Facebook Fanpage ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ ลิป 5 แท่งนะคะแล้วก็จะมีของหลายอย่างเลยนะคะที่ได้มาจากทริปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณ Q Place ด้วยนะคะที่ให้โอกาสชีไปในทริปนี้แล้วก็ให้เครื่องสำอางในรุ่น Beauty and the Beat ให้ชีมีโอกาสมาเล่าให้เพื่อนฟังเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะโอเคก็อย่างสุดท้ายที่ชีได้มาจากทริปนี้เลยนะคะก็จะเป็นเจ้านี้เลย น่ารักไหมคะชีว่ามันดูวินเทจดีแล้วก็มันเข้ากับการแต่งตัวง่ายดีนะคะแล้วก็แบบเข้ากับไลฟ์สไตล์ของชีด้วยชีก็เลยชอบมากเอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Haul ขอเหอไปญี่ปุ่นภาคที่ 2 กันนะคะคาดว่าหลายๆคนเนี่ยจะถูกอกถูกใจกันแน่นอนเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยชีขอฝากคลิปที่ชีแต่งหน้าที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะรวมไปถึงคลิปการแต่งกายที่ญี่ปุ่นที่จะออกเร็วๆนี้ในช่องของ Archita Lifestyle นะซึ่งช่องนั้นเนี่ยจะเกี่ยวกับเสื้อผ้าทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดทิปดีๆหรือว่าเคล็ดลับในการแต่งตัวนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยแล้วกันค่ะเอาละค่ะวันนี้เนี่ยชีก็ล่มจมแล้วนะคะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย